จ้าทุกคน น้องขิม
เฮ้ยปุยวิ่งออกมาไม่ได้สงสาร
สิ่งที่ดีใจคืออะไรลูก
ปุยเมฆไง
มีเมฆมา
โอ้ยอยากอุ้มอ่ะ
ก็เอาน้องมาอุ้มดิลูก
มันไม่ยอมออกอ่ะ
หืม ไม่เป็นไรอุ้มน้องดิลูก น้องอุตส่าห์มาหา
ไม่อุ้มอ่ะปล่อยมันงี้แหละ
น้องอุตส่าห์มาหา
โอ้ยนะคะ พรุ่งนี้สอบแล้วไม่รู้จะทำได้ไหมด้วย
ทำได้เก่งอยู่แล้วสู้ๆ
ยังไม่ได้อาบเลย
ยังไม่ได้อาบ
ตั้งแต่เมื่อเช้าไม่เมื่อเช้าอาบไปแล้ว เมื่อเช้าอาบไปแล้วหนูลงมาตอนบ่ายข้างล่างอยู่ลงมาหาเพื่อนอยู่ น่ารักว่ะเฮ้ย
คนนี้ยังบ่อาบน้ำแต่เช้านี่แหม
แต่เมื่อวานนะที่ไม่ได้อาบแล้วลงมาซักผ้า แล้วคนก็จะได้เห็นกลิ่นตัวหนู เฮ้ยทำไมมันซึมอ่ะ
ว่าไป เอาน้องออกมาดิลูก
วันนี้เราปุยเมฆมันไม่ออกมาให้หนูอ่ะ
หนูอุ้มน้องออกมาดิ
ไม่กล้าอุ้มอ่ะ
สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์
พี่แจ๊ค
ได้ออกมาเที่ยว น้องปุ๋ยได้มาเที่ยว น้องปุ๋ยมาหาพี่ขิมทุกคนเนี่ย พี่ขิม พี่ขิมก็ได้ พี่ขิมขึ้นนั่งทั้งๆเนี่ยบ่เห็นพี่ขิมเนี่ย
นี่ลงมาลงมาลงมา
มาแล้วทุกคนมาหาลูกสาว
นี่ลง
มาหาน้องขิม น้องขิม
อะไร
จุ๊บจุ๊บ
จ้าหน้าหนูก็ซีดซีด
ไม่เป็นไรหรอก หน้าสด
เฮ้ยมันโกรธอะไรหนูปะเนี่ย
ไม่ได้โกรธ
โกรธอะไรอ้วนดูดิมันไม่ยอมเลียมือหนูอ่ะ แม่มันให้ทำอะไรมันนะ
ไม่ได้ทำอะไรน้องก็นั่งมาเงียบๆไป
โอ้ยมันแบบ
นี่ทุกคนเรามาหาลูกสาว เอาของมาให้ลูกสาว
อยากนอนอ่ะ ง่วงมากเลย
ลูกสาวลืมของ เดี๋ยวลง
ครบปะ
ดูดิครบไหมลูก
ลืมเช็คเลยเป็นเมฆ ไปอยู่กับพี่ไหม พี่อานวดมาทำไม
เอามาให้ไว้ พี่จอเอาลงมาให้แม่2 หลอด
หอมปะ
หอมไหม เอาไม้กล้องให้แม่หน่อย
เอามาหาพี่เร็วปุยเมฆไม่คิดถึงเลยหนู
มาหาลูกสาวทุกคน นี่แหละ เล่นกับน้อง พ่อมาทำอะไรจ๊ะ มาทำอะไร อ๋อมาหาลูกสาวเนี่ย ลูกสาวมาขอกำลังใจค่ะทุกคนวันนี้ ลูกสาวบอกเข้ามา ขอกำลังใจหน่อยพรุ่งนี้จะสอบใช่ไหมหนู พรุ่งนี้จะสอบบอกขอกำลังใจหน่อยตอนนี้
ปุยเมฆไม่ยอมทำวันนี้เรากำลังใจของพี่ตัวจริงเนี่ย
<laughs> เอาน้องมาหา เอาน้องปุ๋ยมาหาด้วย น้องปุ๋ยมาหา โอเคค่ะทุกคน